ตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Body Styling นะครับผมเป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น หรูด้วย สปอร์ตด้วยดูเท่ด้วยนะฮะในส่วนของด้านหลังนะครับผมค่อนข้างที่จะดูดี ดูมีสไตล์นะครับผมได้ไฟท้ายมาเป็นแบบใหม่ แล้วรมดำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงกลางเนี่ยซ้ายขวาก็สามารถพับเบาะเอนลงได้ในส่วนของเบาะด้านหลังตอนนั่งนะครับเราก็สามารถที่จะวางถุงกงถุงก๊อฟพาดยาวไปได้เลย เป็นจอ สิบสองจุดสาม นิ้วนะฮะทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะเขาจะแยก สอง จอนะ แล้วก็จะมีไฟ Ambient Light หกสิบสี่ เฉดสี สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตามอารมณ์ได้เลยอ่ะคันนี้ไมล์เพียง หกพันเจ็ดสิบสี่ กิโลเท่านั้นเองนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่เต็นท์เก้วอนงกลการรถบ้านมือสองโคราชนะฮะวันนี้พระสุจะพามาดูรถที่ ไมล์เนี่ยน้อยมากๆเลยนะฮะคันนี้ไมล์เพียง หกพัน โลเท่านั้นเองนะฮะฟังไม่ผิดหูนะฮะไมล์คันนี้เพียง หกพัน โลเท่านั้นเองนะครับผมที่อยู่ข้างๆผมนี้นะฮะ Mercedes-Benz อี สอง สอง ศูนย์ Diesel เอ เอ็ม จี Facelift ตัวใหม่ล่าสุดโสมใหม่ล่าสุดคันนี้กำลังจะจดทะเบียนนะฮะคันนี้ไมล์เพียง หกพัน โลเท่านั้นเองสำหรับท่านใดที่อยากได้รถที่คุ้มค่าคุ้มราคาไม่ต้องไปซื้อมือหนึ่งคันนี้คุ้มๆเลยนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับผมอย่าเพิ่งปิดคลิปและที่สำคัญคันนี้ wrap ครึ่งหัวด้านหน้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฟิล์มใสกันลงกันรอยกันหินดีด very good แน่นอนถ้ารถที่เต็นท์เก้วอนงซื้อมาต้องดีทุกคันไปต่อครับ ในตัวของ E-Class ตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดที่เป็น facelift มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะได้กระจังหน้าตามสไตล์อารมณ์ Mercedes-Benz อยู่แล้วนะฮะเป็นกระจังหน้า Diamond Grille นะครับผมตัดด้วยโครเมียมแล้วก็สีดำ Piano Black เนี่ยตัดแบบ two-tone ทำให้ดูหรูดู luxury มากยิ่งขึ้นนะครับผมในส่วนของตัวเนี้ยด้านหน้าก็จะมีไฟ Daytime Running Light เป็นไฟแบบใหม่แล้วนะครับผมนี่ค่อนข้างที่จะสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆมันดูหรูมันดูดีมันดูน่าใช้น่าขับนะครับผมมาพร้อมกับโคมไฟอัจฉริยะ แอล อี ดี High Performance นะครับผมก็คันนี้ด้านหน้าก็จะเซ็นเซอร์ หก จุด ด้านหลังเซ็นเซอร์ หก จุด รวมกัน สิบสอง จุดรอบคันนะฮะตอนนี้ก็เซ็นทรงเซ็นเซอร์ความปลอดภัยนะฮะถอยจอดระบบเบรกมีให้ครบคันครบเครื่องกันเลยคุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายเงินแน่นอนสำหรับ E-Class ตัวนี้นะฮะตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Body Styling นะครับผมเป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ในส่วนของภาพลักษณ์อารมณ์ของในตัวโฉมนี้นะเขาพัฒนามาจาก เอ เอ็ม จี Performance นะครับผมก็คือทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นหรูด้วยสปอร์ตด้วยดูเท่ด้วยนะฮะก็คือคันนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่าด้านหน้าพวกนี้นะฮะได้ wrap นะครับผมเป็นสติกเกอร์ใสกันหินดีดนะฮะกันรอยขีดข่วนนะฮะหลายบาทนะท่านผู้ชมคันนี้จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครได้ไปคุ้มค่านี้ก็ถือเป็นออปชั่นเพิ่มเติมให้คุณลูกค้าแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อไปกันเรื่อยๆอ่ารายละเอียดเนี่ยผมอาจจะไม่พูดเยอะในคลิปนี้จะจะพามาดูทีละจุดที่มันสวยจริงๆคันนี้ไมล์ หกพัน โลเท่านั้นท่านผู้ชมไปกันต่อครับผม ด้านข้างของเจ้า E-Class คันนี้นะครับผมก็บ่งบอกสไตล์ถึงความเป็น E-Class อย่าง ลึกซึ้งเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความกว้างความใหญ่นะครับผมแล้วก็ในความ luxury ของเขาเนี่ยก็จะมีมากกว่า C-Class ทั่วๆไปนะครับผมในส่วนของตัวนี้เป็นเป็นสี่ประตูซีดานนะฮะนุ่มนวลอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วก็คนนั่งด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะนั่งสบายพรีเมียมสุดๆนะครับผมสำหรับท่านใดบอกว่าเฮ้ยจะซื้อ E-Class หรือ S-Class ดีไหมแต่ถ้าเกิดซื้อ E-Class เออแล้วก็ขับเองได้หรือว่าเราก็นั่งด้านหลังก็ได้ขับไปเที่ยวก็ได้ทำงานก็ได้ daily use ไปหงไปห้างในชีวิตประจำวันก็ได้เหมือนกันนี่แต่ถ้าเกิดเป็น S-Class นะมุมมองผมนะ มันจะหนักสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยจะโถมมาอยู่ด้านเบาะด้านหลังจนเกินไปนะฮะนั่งสบายจริงดูหรูจริงดูนุ่มจริงแต่ถามว่าถ้าไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นมามองความคุ้มค่าในตัว E-Class คันนี้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว อี สอง สอง ศูนย์ ดี AMG นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด กำลังจดทะเบียนอยู่กำลังได้ป้ายขาวมาในตัวนี้ก็ไมล์ หกพัน โลในส่วนของคันนี้ก็ได้จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบเก้า เป็นล้อแม็ก AMG แบบใหม่แล้วนะครับผมไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็น แอล อี ดี อยู่ที่กระจกมองข้างแล้วตามขอบกระจกมองข้างเนี่ยเขาจะตัดเป็นสีดำเป็นแบล็คทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นในส่วนของความนุ่มความนิ่งเนี่ยขณะนี้เสียงเครื่องยังไม่มีมารบกวนเราเลยนะท่านผู้ชมแล้วยิ่งเราอยู่ในรถเนี่ยเราขับขี่เนี่ยเสียงเครื่องไม่มารบกวนเราแน่นอนนะฮะในส่วนของด้านข้างจะมี blind spot มาให้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวามองจุดอับนะฮะมีรถแซงซ้ายมีรถแซงขวาก็จะมีไฟเตือนตรงนี้มาให้นะฮะในส่วนของ สันประตูไม่มีการเปิดชนประตูเปิดชนรั้วหรือว่ามีเบียดหรือมีการตั้งประตูใหม่ๆนะฮะสีเดิมไม่มีชนอับพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อมาเพียง หกพัน โลรถเดิมรถแท้แน่นอนท่านผู้ชมไม่มีอุบัติเหตุใดๆนะฮะท่านผู้ชมมาดูได้เลยในส่วนของความสูงของ body ตัวรถเนี่ยมันก็จะไม่เตี้ยจนเกินไปแล้วก็จะไม่โดดจนเกินไปมันก็จะดูดีพอเหมาะพอเจาะตรงนี้ก็จะมี trim โครเมียมมาให้แล้วก็จะมีก้านด้ามจับโครเมียมเป็นโครเมียมทั้งสี่บานอยู่ที่ประตูเลยนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเปิดปิดรถได้ที่ด้ามจับเช่นเดียวกันเพราะว่ามาพร้อมกับกุญแจ Keyless Go เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะลองเปิดมาให้ดูภายในนิดนึงฮ่าชแวบแบบสวยๆงามๆภายใน สวยงามมากนะฮะพวงมาลัยใหม่เบาะหนัง Nappa สีดำหนังนี่ยังเปรี้ยวๆอยู่เลยท่านผู้ชมอ่ะไปไปกันต่อด้านหลังนะฮะว่ามันจะสวยขนาดไหนแอบจะเห็นไฟท้ายด้านหลังใช่ไหมไฟท้ายสวยมากในตัวโฉมนี้ facelift ไปชมกันครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับผมค่อนข้างที่จะดูดีดูมีสไตล์นะครับผมได้ไฟท้ายมาเป็นแบบใหม่แล้วรมดำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมด้านหลังมันจะมีความหรูเพิ่มขึ้นก็คือมีโครเมียมพาดยาวตัดจากไฟท้ายซ้ายไปถึงไฟท้ายขวานะฮะรับกับ diffuser ด้านหลังที่เป็นแบบ AMG นะครับผมท่อคู่แล้วก็จะมีโครเมียมตัดผ่านเหมือนกันค่อนข้างดูดีดูสวยนะคือมันจะไม่ได้ดูสปอร์ตหรือวัยรุ่นจนเกินไปมันจะดูสุขุมดูดีนะฮะเป็นแบบแนวผู้ดีแบบผู้ใหญ่นิดนึงนะครับผมแต่ก็มีความเป็นสปอร์ตอยู่ในตัว ในส่วนของด้านท้าย ได้เป็นเป็นท้ายไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งเปิดและปิดและในส่วนของด้านหลังเนี่ยกว้างขวางมากๆสามารถวางกระเป๋าใบใหญ่ได้ถึงสองใบนะฮะหรือว่าเราจะ พับเบาะกรึบตรงกลางเนี่ยซ้ายขวาก็สามารถพับเบาะเอนลงได้ในส่วนของเบาะด้านหลังตอนนั่งนะครับเราก็สามารถที่จะวางถุงกงถุงก๊อฟพาดยาวไปได้เลยพอเราเปิดตรงนี้มานะฮะเราก็จะเจอ หลุมยางอะไหล่นะฮะที่ไม่มียางอะไหล่นะครับก็คันนี้เป็นยางแบบรันแฟตอย่างที่ว่ามันก็สามารถเก็บคงเก็บของมีค่าตรงนี้ได้นะครับผมมีที่ใส่รองเท้ามาให้นะครับผมมี ชุด คิดต่างๆนะครับผม ถือว่า very good เลยอ่ะปิดปั๊บนะกล้องหลังมันจะมีโผล่ตรงนี้นะฮะมีกล้องหลังตรงนี้เห็นไหมเขาจะถ้าเกิดเราสตาร์ทรถอยู่กล้องหลังมันจะ flip ออกมาได้เลยนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังหกจุดนะฮะสวยงาม อันนี้ผิวพรรณ เนียนละอ่องต่องเลยท่านผู้ชมใครหาอยู่ต้องโดนแล้วนะคันนี้ ด้านในของ E-Class นะครับผมหรูดูดีไม่เป็นรองใครเลยนะท่านผู้ชมก็สังเกตจุดหลักๆเลยนะฮะเราจะได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอ่าสามารถปรับไฟฟ้าขึ้นลงได้นะครับเป็นพวงมาลัยแบบใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นพวงมาลัย เอ เอ็ม จี นะครับผมก็จะมีความเป็นอวกาศมากยิ่งขึ้นมันจะมีเว้าฟับลงมาแบบนี้เป็นสีดำ piano black นะครับในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยมันจะเป็นแบบ touchpad นะครับก็คือสามารถที่จะ touch screen ขึ้นลงได้ฝั่งขวาก็สามารถเล่นหน้าจอในส่วนของเลขไมล์ได้ฝั่งซ้ายก็จะควบคุม หน้าจอในส่วนของคอนโซลตรงกลางเดี๋ยวขออนุญาตจากด้านบนลงด้านล่างแล้วกันนะครับผมก็คือด้านบนหลังคาเพดานหรือว่าในสิ่งต่างๆรถเนี่ยจะเป็นสีดำตัดกับสีเทาโครเมียมแบบนี้นะฮะที่บังแดดมีมาให้เป็นแบบสีดำไฟส่องสว่างมีมาให้ซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ที่ใส่แว่นตามีมาให้ซึ่งเป็นรถ E-Class เนี่ย รถระดับประมาณเนี่ยเขาให้มาแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมก็กระจกตัดแสงออโต้ด้านหลังนะครับได้จอนะฮะเป็นจอ สิบสองจุดสาม นิ้วนะฮะทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะเขาจะแยกสองจอนะสิบอย่างละ สิบสองจุดสาม สิบสองจุดสาม นะฮะก็เป็นจอ Full แอล อี ดี ที เอฟ ที ที่ค่อนข้างที่จะคมชัดละเอียดละออมากๆเลยท่านผู้ชม คอนโซลจะดูค่อนข้างที่จะดูดีเวลาเราขับกลางแดดนะเขาจะบังในส่วนของจอให้อย่างดีเลยว่าเวลาแสงมันสะท้อนเนี่ยเราจะเห็นจอได้อย่างชัดเจนคือซึ่งเราขับอยู่ในร่มหรือขับตอนกลางคืนน่ะยังไม่ค่อยเห็นผลกระทบเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเกิดเราขับในช่วงกลางวันเนี่ยแล้วไม่มีตัวนี้นะเรียบร้อยเลยท่านผู้ชมเราจะไม่ค่อยเห็นในส่วนของรายละเอียดหรือว่า texture ข้อความต่างๆบนจอไมค์แต่เขาเลยออกแบบตรงนี้มาเพื่อกันแสงสะท้อนมาให้โดยดีมากๆเลยนะฮะแอร์แบ็กมีทั้งคนนั่งคนขับนะครับผมเสา A เสา B ในส่วนของตัวเบาะแล้วก็ด้านหลังมีรอบคันท่านผู้ชมปลอดภัยหายห่วงในส่วนของคันนี้ระบบของเขานะฮะมันจะเป็นระบบเบรกนะครับผมเป็นเบรก assist นะครับผมหรือว่าระบบถอยจอดก็มีมาให้เหมือนกันหรือว่าเตือนออกนอกเลนนะฮะแล้วก็อย่างที่บอก blind spot มีมาให้ทั้งซ้ายและขวาผมชอบอย่างหนึ่งคันนี้เวลาผมอถอยรถจอดรถเก็บ เวลามีคนเดินตัดผ่านนะมันจะเบรก ก็คือมันจะบังคับเบรกให้เราเองเลยท่านผู้ชมสำหรับเรากำลังถอยจอดด้านหลังแล้วมีเสาหรือมีลูกเด็กเล็กแดงเดินผ่านเซ็นเซอร์เขาจะเตือนเลยแล้วตัดอัตโนมัติว่าเบรกมันก็จะฝืนมันก็คืดคืดคืดเลยนะครับผมก็ค่อนข้างตกใจเหมือนกันครั้งแรกนะฮะก็ถือว่าเซ็นเซอร์ทำได้ดีมากเพราะว่าตอนเราถอยหลังเนี่ยคนดูรถด้านหลังก็จะเดินตัดผ่านไปตัดผ่านมามันก็เบรกหัวทิ่มให้ผมเลย <laughs> โอ้โหตกใจจริงพวงมาลัยเบาจับกระชับมือเนี่ยอยู่รถจอดอยู่นิ่งๆนะสามารถหมุนได้เลยในเรื่องของหน้ายางเนี่ยใหญ่มากแต่ว่าพวงมาลัยเนี่ย เบามากท่านผู้ชมไปกันต่อนะครับผมเบาะหนังเป็นเบาะหนังนับป้านะครับผมจากโรงงานค่อนข้างจะดูดีดูสวยแล้วก็ยัง ตึงเป๊ะเลยเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า memory สามจุดนะจ๊ะนะแล้วก็จะมีไฟ Ambient Light หกสิบสี่ เฉดสีสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนตามอารมณ์ได้เลยอ่ะเราก็สามารถที่จะ touch screen บนจออ่า สิบสองจุดสาม นิ้วได้เลยนะครับผมแบบนี้ก็จะมีเสียงแป๊ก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 นะฮะในส่วนของหน้าจอก็จะมีการเข้าถึง อี เอส พี กล้องระบบถอยจอดนะฮะระบบช่วยเบรก Active นี่แล้วก็สามารถตั้งโครงตั้งค่าได้นะครับผมในส่วนของ dynamic ต่างๆปรับ auto ไฟส่องสว่างเนี่ย นี่เราเข้าเมนูนี้ มันก็จะมีแบบ Ocean Blue นะครับผม Dark Blue มีให้เลือกเลยหรือว่าเราจะเลือกเป็นแบบเฉดสีเราเองก็ได้เราชอบสีม่วงเห็นไหมมันก็ปรับก็สามารถปรับความสว่างความเปลี่ยนสีได้ใดๆหมดเลย touch screen ก็ได้หรือว่าเราจะ touch ตรงนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนของหน้าจอ Entertainment อย่างเงี้ยฮะเป็นหน้าจอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะฮะจัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือสามารถที่จะเข้า Mercedes Me นะครับผมหรือว่าสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ได้เหมือนกันก็ลิงก์เข้าขึ้นจอเลยท่านผู้ชม ก็จะมีลูกเล่นต่างๆนานาเป็นเมนูภาษาไทยแล้วนะคอมฟง comfort สื่อเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆได้เลยช่องแอร์มี inspiration มาจากเครื่องบินนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดูดีแต่ว่าลมออกแรงมาก พวงมาลัย multifunction มี paddle shift อย่างที่บอกนะฮะเราก็สามารถที่จะดูหน้าจอตรงกลางนะฮะเหมือนหน้าจอตรงนี้เลยหน้าจอเลขไมล์นะครับผมจะคล้ายๆกับหน้าจอตรงกลางก็จะระบบช่วยเหลือต่างๆโทรศัพท์นำทางการเดินทางวิทยุรูปแบบหน้าจอในส่วนของรูปแบบหน้าจอเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบได้ถึงสี่รูปแบบเลยก็คือหนึ่ง มันจะเป็นคลาสสิก อ่าจะเป็นหน้าจอคลาสสิกเขาจะเปลี่ยนทั้งแผงเลยนะอย่างสไตล์เบนซ์อยู่ละสองต่อมาเป็นสปอร์ตนะครับผมเป็นสปอร์ตเลื่อนออกมาแล้วก็ progressive นะครับผมแล้วก็เรียบง่ายนะฮะแล้วก็สามารถกดมันก็จะเปลี่ยน ทั้งแผงให้เลยท่านผู้ชมในส่วนของคันนี้ที่ผมไม่ชอบอย่างเดียวเลยผมชอบหมดเลยนะเสียงด้านนอกเข้ามาด้านในได้น้อยมากนะฮะเบาะใหญ่นั่งสบายอัตราเร่งดีนะครับเสียอย่างเดียวเวลาท่านจะ touchpad นะท่านต้องเฉียงเฉียงตามปุ่มมันอะปกติท่านจะอย่างนี้เลยซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นลงแต่เนี้ยท่านต้องเฉียงขึ้นอย่างนี้หน่อยตามปุ่มตามโค้งเขามันถึงจะทำงานตามที่ที่ท่านเลื่อนนะครับผมก็สามารถที่จะเล่นลูกเล่นต่างๆนานาของหน้าจอได้เลยนะฮะว่าหน้าบัตรไม้เนี่ยฝั่งขวาเนี่ยเราจะเลื่อนเป็นแบบระยะรถด้านหน้าหรือว่าจะเป็น แรง G G-Force หรือว่าเป็นแผนที่ จี พี เอส ก็สามารถที่จะเป็นเล่นเลือกเล่นได้เลย ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะครับผมนะดีมากดีมากเลยได้หมดเลยนะฮะคันนี้ไมล์เพียง หกพันเจ็ดสิบสี่ กิโล หกศูนย์เจ็ดสี่ นะครับผม หกพันเจ็ดสิบสี่ กิโลเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของของการบริการต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการแจ้งเตือนน้ำยา AdBlue นะครับผมยางรถนะครับผมหรือว่าจะเป็นการ เช็คน้ำหล่อเย็นนะครับผมระดับน้ำมันเครื่องเราก็สามารถดูได้เลยว่าคันนี้เวลาเราจะเดินทางไกลเราไม่ต้องแบบเปิดฝากระโปรงดูละเราดูในส่วนของตรงนี้ได้เลยท่านผู้ชมครบคันครบเครื่องจริงๆส่วนฝั่งซ้ายเราจะ touch screen หรือเราจะอยู่ที่ touchpad ตรงกลางดุกดิกดุกดิกตรงนี้หรือจะเป็น touchpad ตรงพวงมาลัยก็สามารถเล่นได้เหมือนกันหมดนะครับไฟหน้าออโต้นะฮะเบรกมือไฟฟ้านะครับผมหลุมวางแก้วน้ำมีมาให้สองหลุมนะฮะแล้วก็สามารถเสียบอ่า ยู เอส บี Type C นะฮะชาร์จแบตหรือว่าขึ้นมาเป็น Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะฮะอุณหภูมิแยกซ้ายขวาสองฝั่งตัวนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนระบบการขับขี่ได้ถึงสี่โหมด Individual นะขออภัยแล้วก็ Sport นะครับ Comfort แล้วก็ Eco นะก็จะเป็น feel ช่วงล่างการขับขี่นะครับผมก็จะมีมาให้แต่ผมเลือกเป็น Comfort มากกว่ามันจะออกนุ่มนวลดูสบายนะ ก็ด้านนี้จะมีปิดเซ็นเซอร์ระบบถอยจอดนะคะ Start Stop ปิดจอม่านหลังไฟฟ้ามีให้ครบคันพร้อมขับก็ไม่ได้มีอะไรฮะตอนนี้เบนซ์ก็ออปชันก็เริ่มเข้าใจง่ายเป็นภาษาไทยไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าจะเป็นวัยรุ่นก็สามารถที่จะเลือกใช้กันได้หมดเลยนะครับผมก็ออปชันก็จะมีต่างๆนานาแต่ว่าเหนือสิ่งสำคัญใดๆก็คือระบบความปลอดภัยที่เขามีมาให้เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งด้านหลังกันดูแบบอ่ะผมนั่งอย่างนี้เลยสบายๆแบบนี้นะครับ โคตรแรงอ่ะ อ่านะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่แรงม้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่กับเก้าสิบเจ็ดนี่แหละใช้ได้เลยนะผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไปลองนั่งด้านหลังกันดูไปกันครับผม โอ้ท่านผู้ชมด้านหลังนั่งสบายมากนะฮะในส่วนของแผงประตูด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นเว้าลงแบบนี้ฉะนั้นข่าวเราเนี่ยไม่มีติดแน่นอนแล้วก็ในส่วนของ headroom ค่อนข้างที่จะดูสูงดูโปร่งนะครับผมก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้ซ้ายขวาเป็นไฟอ่านหนังสือได้นะครับมีไฟ ambient light สองฝั่งแผงประตูนะครับแอร์ด้านหลังมีมาให้แล้วก็มี ยู เอส บี Type C มาให้สอง ยู เอส บี เลยแล้วก็เป็นที่จุดบุหรี่นะครับผมมีที่เท้าโคงเท้าแขนนี่วางกงวางแก้วได้หมดเลยก็ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากฮะสำหรับ ผู้บริหารก็สามารถนั่งได้รถกระทัดรัดนะครับผมไม่ใหญ่ไม่ยาวจนเกินไปแต่ว่าออกที่จะนุ่มนวลดู luxury มากๆนะเหมาะสมนะสำหรับท่านใดที่กำลังหาซื้ออยู่เดี๋ยวเราไปสรุปหน้ารถกันดีกว่าไมล์หกพันโลเนี่ยราคาเท่าไหร่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับไปกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ อ่ะขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะครับผมเปิดขึ้นมาว้าว ได้เป็นโช้คอัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมน็อตฝากระโปรงทุกสิ่งทุกอย่างในห้องเครื่องเดิมไม่มีชนไม่มีถอดไม่มีแกะขยับใดๆนะครับผมพอเปิดมาเนี่ยเราจะได้ยินเครื่องดีเซลนะครับผมเครื่อง สองพัน สี่สูบเทอร์โบนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่แรงม้าในตัวนี้นะครับ พอเราปิดฝากระโปรงนะท่านผู้ชม เสียงหายเลย เสียงเงียบมากท่านผู้ชม ฉะนั้นในการขับขี่ในการใช้สอยในชีวิตประจำวันเนี่ย เสียงในห้องเครื่องจะไม่มารบกวนในห้องโดยสารท่านแน่นอนนะ ผมขอสรุปเลยนะฮะสำหรับ Mercedes-Benz E สอง สอง ศูนย์ D AMG ในส่วนของคันนี้กำลังจดทะเบียนกำลังได้ป้ายขาว ไมล์เพียง หกพัน โลเท่านั้นเองนะฮะ ราคาผมเสนอเพียงสามล้านเก้าหมื่น บาทท่านผู้ชมสามล้านเก้าหมื่น บาทส่งได้ทั่วไทยเลยนะฮะ ซื้อสดก็ได้ ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ดีนะครับผมรถมีเล่มถูกกฎหมาย พร้อมโอน พร้อมส่ง พร้อมให้ท่านดูแน่นอนนะครับผมสำหรับท่านใดที่สงสัยว่าแล้วเจ้าของเก่าขายทำไมนะครับผมเขาก็ท่านก็ก็คือไปซื้อพอร์ชหรือไปซื้ออะไรอย่างที่ท่านชอบนะก็คืออย่างที่ว่าลองขับแล้วเออมันก็ใช้ดีแต่ อยากได้ใหม่อีกคันหนึ่งท่านผู้ชมเข้าใจอารมณ์ไหมครับ ก็ฉะนั้นแล้วสำหรับคันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของจับจองนะฮะไมล์เพียง หกพัน โล E-Class หรู luxury ดูดีขับง่าย daily use ได้ทุกวัน ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ห้า หนึ่ง ห้า สอง โทรมาได้เลยนะฮะ ไม่ว่าท่านจะ turn รถขายรถ หรือจะซื้อรถ ผมรับจบหมดเลยนะฮะ ตอนนี้มีดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วซื้อรถวันนี้แถมเงินกลับบ้านไปเลย ห้าหมื่น บาทนะท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เดี๋ยววันนี้พสุขอลากันไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ